เฮ้ยผมซื้อหมูยออุบลมาแพ็คใหญ่เลย กลับไปจะทำยำหมูยอ
อ่ะ
ใครสั่งเนี่ย พี่แจ็คเหรอ
อะไรนะ
พี่แจ็คสั่งเหรอ
โรย
อ๋อ
ไม่กินบ้าง
เอาเลยพี่
อ้าว
สวัสดีครับพี่
มา แบบคนใหม่
เป็นไงสภาพงอมมาจากทำงาน
มีมวยป่ะ ไม่มีหรอ
เออ
ตีมือแล้ว
ดูแบบงอมงอม
ใช่ อีเวนต์ด้วยก็จะซึมๆหน่อย เดินทั้งวันเลย
แม่งใช้พลังเยอะยิ่งหายเลยถ่ายอีเวนต์เพราะว่ามันไม่อยู่กับที่
ไม่ ไฟโยบก
เออ คือคนดังแล้ว
อีเวนต์แบบปาร์ตี้
อืม
ไม่ใช่ปาร์ตี้เป็นอีเวนต์วันเกิด
เออเป็นเกิด
ใช่แล้วมันเหมือนคอนเสิร์ตอะ
เออ
บัตรแพงสุด20,000พี่
อุ้ย
เฮ้ยซื้ออะ
มันมีดาราใช่ไหม
เขาคือดารา
ไม่มีศิลปินอ๋อเขาคือดาราเขาเป็นดารา
เป็นซีรีส์ หญิงหญิง
แล้วมีคนซื้อไปดูเขาร้องเพลง20,000
เกมมันเล่นเกมกัน
VIP ก็20,000
ไม่เคยไม่เจอ
รองลงมาคือ8,500
มีแนะนำ
แรงเหลือแรงเหลือแรงเหลือเหลือ
เข้าแบ็คพิง
แล้วพอ คือเขามาซื้อตั๋วไม่พอใช่ป่ะ เหมือนถึงอองอ่ะ ก็แบบมีให้ตังให้ตังอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เออเหมือนอย่างนั้นแหละคือนั้นแบบสมมติว่าอย่างของหลิงปะที่
มันเป็นครู
วันเกิดได้เป็นหลายล้าน
อ่า
เออคือนั้นแต่อันนี้อาจจะไม่เยอะเท่า แบบสมมติถ้าเกิดหลิงออมก็12,000อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่อันนี้ประมาณสัก3-4
คือรองมันหน่อยเดียวนะ
ก็ top ในประเทศอยู่
คือที่ไปขึ้นมา
เมื่อก่อนเขาชื่อเขาคู่กับคนที่เขา
ไม่ต้องดู
แล้วแต่แบบสาย หลิงออม เจจี้ แล้วก็ปาโยโกะอะไรเงี้ย
เห็นมีก้าวกับเจเจอ่ะเจ้าหนึ่งอ่ะ
เก้ากับเจเจ
แค่ปั่นเฉยๆอะ
เขาจะมีคู่ด้วยกันแต่หมายถึงว่า ในวงการคนอะไรเงี้ยดังๆอะไรเงี้ยก็มี
อ่า
เขามีด้วยกัน
อ่า ป้าโยโกะอ่ะผมดูเห็น เอาเคยเห็นหน้าเหรอ
เขามาจาก
แต่ว่าไม่รู้จัก
เขามาจากหนังแก
เหรอ อ่าเห็นป่ะ มี
มีที่ถี่ให้ดู
ก็หอมนะพี่
ไปช่วงก่อนไปจับกัน
ผมนี่ หลิงออมนี่ผมโอเค
ไม่ได้เล่น
ฟินดูแล้วฟิน
ได้เล่นเพย์บ้างป่ะ
ดูแล้วอมยิ้ม
เพย์อะ
ชอบ
ได้เล่นเหรอ ไม่ได้เล่น
หลิง
ผมอะเห็นถ่ายชายชายอะ ดูผู้หญิงผู้หญิง ผมไง ชอบดู
คือคนเนี้ยเขาบอกว่าที่เขาดังเพราะว่าเขาเป็น เขาเป็น วายจริงๆเขาเป็นยูริจริงๆแต่หลิงออมเขาไม่ได้เป็นยูริขนาดนั้น
อ๋อยูริอ่า
เขาแบบจับมาเฉยๆเป็น
อ่า แค่พูดเฉยๆดีครับโค้ชเก้งครับ
แต่อย่าง ฝ้ายเขาบอกว่าเขาเป็นจริงๆแล้วเขาเป็นสายผู้หญิงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย คนที่แบบเหมือนสายนี้เขาก็เลยชอบ เขาก็เลยแบบว่าจิ้นกันเยอะอะไรเงี้ย
คือมันมาสายแบบหญิงหญิงจริงมันไม่ใช่ชายยูริไงที่พี่ชอบอ่ะเออมันไม่ใช่ชายยูริ
ใช่ใช่
มันไม่ได้มีคนเป็นผู้ชายทั้งคู่เป็นผู้หญิงหมดเลย
ใช่
ที่แบบ แต่นี่ยังแบบชายชายไม่ดูเลยอะชายชาย ไม่ไหวครับ
ชายชายก็ใครอ่ะ
ผมไม่ดูเลย ผมไม่เข้าไปดูเลย
ชายชายที่ผมเคยถ่ายก็พี่เจ๋งไงพี่เจ๋งก็เล่นชายชาย เพราะผมก็ถ่ายพี่เจ๋ง แต่มันแบบน้อยคนมากเลยที่แบบ ไปงานคู่กันแล้วเจอชายหญิง ส่วนมากแบบผู้หญิง
เลย
ยุคสมัยอะ ราคาแบบหมายถึงว่ามันขายไปจีนได้อะ
อ่า สอง